วันนี้แอนชวนเพื่อนๆ มาทำเมนูซดน้ำคล่องคอชื่นใจกันอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้ก็คือไก่ต้มฟักมะนาวดอง และแอนก็จะมาบอกเคล็ดลับการทำเมนูนี้ยังไงน้ำซุปกลมกล่อมหอมไม่ขม ที่สำคัญน้ำซุปใสน่าทานมากๆ ค่ะเพื่อนๆ ได้เมนูนี้บอกเลยว่าไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ติดใจกันยกบ้านเหมือนเดิมค่ะ ว่าแล้วก็ไปเตรียมทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไก่วันนี้แอนก็จะใส่ทั้งปีกไก่บนแล้วก็ปีกไก่กลาง และทีเด็ดความหรอยก็คือมะนาวดองค่ะเพื่อนๆ เป็นมะนาวดองแบบทำเองด้วย บอกเลยว่าหรอยมากๆ วัตถุดิบแอนก็ขึ้นไว้ให้เพื่อนๆ แล้วนะคะ เริ่มด้วยนำรากผักชีมาตำ ปกติเวลาแอนทำแกงจืดก็จะใส่รากผักชี กระเทียมแล้วก็พริกไทยดำ แต่สำหรับเมนูนี้แอนจะไม่ใส่พริกไทยดำตำลงไปนะคะ แต่กระเทียมแอนก็จะตำแค่พอแตกนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียด นี่เป็นเคล็ดลับแรกจะทำให้น้ำซุปของเราใส จากนั้นก็มาทำฟักเขียวกันค่ะ เมนูนี้เพื่อนๆ จะใช้ฟักเขียวแก่หรือว่าอ่อนก็ได้ แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ที่สำคัญก็ตอนต้มฟักนี่แหละค่ะ ต้องจับเวลาให้ดีๆ ต้องสังเกต ไม่งั้นฟักเวลาต้มจะเละได้ ถ้าฟักอ่อนมากก็ไม่ต้องเอาเมล็ดออกก็ได้นะคะ แต่เวลาแอนทำเมนูนี้แอนจะเอาเมล็ดออกค่ะ เพราะว่าเวลาสุกเนี่ยเมล็ดเขาก็จะหลุดออกมาจากตัวฟัก จะทำให้น้ำซุปของเราข้นไม่น่าทานค่ะเพื่อนๆ ใช้มีดปาดสองด้านแบบนี้แล้วก็เอาเมล็ดออกได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หั่นชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ หั่นฟักเสร็จแล้วก็มาหั่นต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายกัน เมนูนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูเจริญอาหารอีกหนึ่งเมนูเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปตั้งหม้อใส่กระเทียมรากผักชีที่ตำไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยซุปก้อน เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ นั้นก็ใส่เห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำไว้ลงไปได้เลย แล้วก็ปิดฝารอน้ำแกงเดือดค่ะ พอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยไก่ลงไปได้เลยค่ะ เมนูนี้จะใส่เป็นเป็ดก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรอยเหมือนกัน ใส่ไก่ลงไปแล้วก็ปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆ จนว่าเนื้อไก่จะสุกนิ่มเลยค่ะ แต่เคล็ดลับทำเมนูนี้ให้น้ำซุปใสอีกอย่างก็คือต้องคอยมาช้อนฟองที่เขาลอยมาแบบนี้ ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าได้น้ำซุปใสๆ แน่นอน ปิดฝาตุ๋นจนกว่าไก่จะเปื่อยนุ่มเลยนะคะ พอไก่เปื่อยนุ่มดีแล้วก็ตามด้วยฟักเขียวที่เราทำไว้ลงไปได้เลย ไม่ได้ทำเมนูนี้กินนานแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จัดหม้อเติบๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวดองลงไป แอนใส่ทั้งหมดสองลูก และแอนก็จะใส่น้ำมะนาวดองลงไปด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆ ต้องใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นฟัก เวลาคนต้มก็ไม่ต้องคนแรงนะคะ เพื่อไม่ให้มะนาวของเราแตก น้ำซุปของเราก็จะได้ไม่ขมค่ะเพื่อนๆ รสชาติไก่ต้มฟักมะนาวดองวันนี้หอมกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงไรเพิ่มเลยค่ะ พอสีของเนื้อฟักใสก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นกับผักที่หั่นไว้ลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้เมนูไก่ต้มฟักมะนาวดองหรอยๆ ของเราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำซุปใสๆ แต่รสชาติหอมกลมกล่อมหรอยมากๆ เมนูนี้ถ้าใครลดความอ้วนก็กินแบบเล่นๆ ไม่ต้องกินข้าวก็หรอยเลยค่ะ แต่สำหรับแอนนะคะ ต้องไปตักข้าวสวยร้อนๆ ราดข้าวแบบท่วมๆ ไปเลย ว่ามันหรอยๆ เบิ้ลข้าวอีกแล้วค่ะ